สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะทำหมูนะคะ สามชั้น กับ ซี่โครงหมูค่ะ ผัดน้ำปลานะคะ ก็คือคั่วน้ำปลานั่นเองค่ะ แล้วก็เอา น้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วเราก็เอากระเทียมสับใส่ลงไปค่ะ เราจะคั่วสามชั้นกับซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมๆก่อนนะคะ เปิดเครื่องดูดอากาศนะคะ เสร็จแล้วก็เอา ซี่โครงหมูกับสามชั้นนี้ลงไปค่ะ ลงไปคั่วนะคะ ใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปค่ะ ใส่น้ำหน่อยนะคะ เขาจะได้สุก ทั่วๆ ใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่า ซี่โครงหมูกับสามชั้นนี้เขาจะสุกยากค่ะ เราก็เอาซี่อิ๊วดำใส่ไปหน่อยนะคะ ให้มีสีสันสวยงามหน่อย แต่งสีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปสองช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวลองชิมน้ำหน่อยนะคะ เพราะเรายังไม่ปรุงเสร็จนะคะ แต่เราขอชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไง เราก็เคี่ยวไปเรื่อยก่อนนะคะ จนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ แห้งเหลือเนี่ยน้ำหน่อยๆนะคะ เพราะว่า อยากจะให้กระดูกหมูกับสามชั้นเนี่ยเขานิ่มค่ะ ทานได้ ซี่โครงหมูที่ใส่ลงไปในนี้นะคะ ทำวันนี้ ก็เป็นซี่โครงหมูอ่อนค่ะ เพราะว่าจะมีเนื้อเยอะเยอะนะคะ มากกว่า ซี่โครงหมูธรรมดาหน่อย แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะให้หมูนะคะ ซี่โครงหมูกับสามชั้นเนี่ยก็นุ่ม พอทำเสร็จแล้วก็ไปทานได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา เดี๋ยวน้ำตาลค่อยตัดทีหลังนะคะ เราก็ใส่พริกลูกโดดหน่อยนะคะ พริกแดงจินดาหั่น หั่นแบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ เอาน้ำตาลไปตัดนะคะ ตัดรสเค็มหน่อย แล้วก็ลองชิมน้ำ อร่อยค่ะ อร่อยเข้มข้นมากๆเลย แล้วก็มีรสเผ็ดของพริกใส่ไปด้วย แล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นทอดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ คั่วหมูสามชั้นซี่โครงหมูนะคะ กับน้ำปลานะคะ ของย่าพรก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ